น้องเขากลับมาฮอด ภาคเหนือแล้วนะครับนี่ฮอดภาคเหนือแล้วนะครับ จังหวัดน่านพี่น้อง คันแรกของรอบนะไอสายเหนือนะครับ เป็นจอนเดียห้าห้าศูนย์ ห้าห้า อี นะครับผม ตัวนี้จะแยกระบบนะครับ แล้วก็ นะครับ รอบขึ้นเหนือสี่เครื่องนะครับเด้อคันแรกผมมาติดอยู่เวียงสานะครับจังหวัดน่านก่อน นะครับเมื่อวานออกมาสามทุ่มมาฮอดพี่สองโมงเช้า กลัวๆนะครับ ขึ้นเขาเบิดคืนพี่น้องเมื่อคืนนี่ ขึ้นเขา บ่ได้ลงจักเที่ยมีแต่ขึ้นเขา เขาบ่ได้ขึ้นเขาจักเที่ย <laughs> มีแต่ขึ้นเขา บ้านไผ่งามนะครับ อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับคันที่สองไปติดสี่สิบเจ็ดแรงนะครับคันนั้นจองไปสองเดือนแล้วครับ เย่แล้วจองไปสองเดือนอยู่อำเภออั่น ยังไงลำปางไหม พี่น้อง คันที่สองก็เป็น เวียงสานะครับ เอื้อน อันยังก็ วังเหนือวังเหนือนะครับวันนี้เวียงสาวังเหนือ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับจะให้ลูกน้องขี่ใส่รถเปียบ ออกแรงนี่นะครับ เป็นสามสิบหกแรง คันบนนะครับ อยู่ที่ลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรพี่น้องเด้อ แต่ว่าผมเอาขึ้นมาก่อนผมขี้ข้านแล่นรถไกลนะครับผมจะให้ลูกน้องแล่นขึ้นมาอีกนะครับ กำแพงเพชรมาลานกระบือนะครับมืออื่นจึงจะได้ติดนะครับ ของลานกระบือยามเช้า มื้อนี้น่าจะได้อยู่สามคันอยู่นะครับ ผม ติดสามคันนี่มันแล้ว น่านลำปางจังหวัดตากนะครับ ผมพบพระอันนั้นเป็น เอ็ม เจ็ดสิบ ผานขุดมันตัวหนึ่งนะครับ โอ้แถวภาคเหนือเพิ่นก็เห็นมันด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะมีแต่เขาอีหลีนะครับเนี่ย ผานผู้ใดสิสั่งก็สั่งนะครับเด้ออันนี้ของ จังหวัดกำแพงไอ้ของอันนั้นนะครับ ผานตัวนี้นะครับ ครับแม่น รอบนี้ผ่ามาแปดสิบผืนนะครับสร้างถูกเจ้า อันนี้ก็เป็นผานขุดมัน ของไอ้สามสิบเออสามสิบเนาะเออสามสิบ บ่พอจังโทรสั่งใหม่ก็ได้ โอเคพี่น้องเนาะจังมาเบิ่งกันนะเรียบร้อยพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ จอนเดียนะครับห้าศูนย์ห้าห้านะครับ ใหญ่นะครับตัวนี้ใหญ่ล้อใหญ่ล้อหน้าล้อหลังใหญ่เบิดนะครับ อยู่อำเภอเวียงสานะครับผม จังหวัดน่านนะครับ สูงสูงโอ้เลยเลยหลังคานะครับ อันนี้คือคอกรถเรานะครับ แต่ว่ามันเลยหลังคานะครับ นะครับ สวยงามนะครับ อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับ ตัวนี้ หางเหิงใส่ได้ปกตินะครับ หางโดยเช่น นะครับ อันนี้คือตัวแยกระบบนะครับ ชุดแยกระบบนะครับ ตัวนี้ แยกระบบ รอบนี้ไอ้แล้วเอาผ่านะครับ ยี่สิบผืนไอ้สามสิบผืนนะครับ นี่แล้วก็ สิไปอีกสี่ชั่วโมงนะครับ ไปจังหวัดไอ้ลำปางต่อนะครับผมพี่น้อง เหลือผานแล้วก็เป็นสี่สิบเจ็ดแรงนะครับสีส้ม นะครับสำหรับผู้ใดอยากได้ผานนะครับก็สั่งได้นะครับเดี๋ยวเอามาติดรถมาสิแหละครับ ติดรถมาบ่ได้เสียค่าส่งนะครับผมเพราะว่าผมมาส่งแนวยกมันอยู่แล้วนะครับ ก็คือราคาเต็มของราคาปกตินะครับแต่ว่าถ้าไปแต่เฉพาะมันก็จะบวกค่าน้ำมันผู้ละห้าร้อยผู้ละพันนั่นละลุงเช่น ตัวอันนั้นแม่นสิ ยี่สิบกับสามสิบเนี่ยเอ้ยกับสิบเนี่ย นะครับ สุดยอด นะครับไปดันนะครับดันดินได้ปกตินะครับผม สำหรับผู้ใดที่เอาชุด พวกสายพวกกระบอกนะครับก็สามารถสั่งเขาได้นะครับ กระบอก control สายไฮดรอลิก นะครับตัวแยกนะครับผม ก็ติดสติกเกอร์อีกแน่นะ นะครับ มือวานนี่ก็ส่งให้ เอฟ ซี ทางจังหวัดสุรินทร์นะครับผมเป็นชุดสายนะครับผม ชุดสายของ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ชุดแยกระบบนะครับก็คือกระบอก control สายไฮดรอลิกแผ่นแยกนะครับขอต่อนะครับ control นะครับผมหมู่บ้านก็ส่งให้ เอฟ ซี ทาง จังหวัดสุรินทร์นะครับตรงแต่อำเภอบัวเชดนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับ แน่นบ่ตัว ขันเพิ่มบ่ อยู่ไป เออ เนี่ยคือคนทดสอบนะครับ คนทดสอบระบบนะครับสุดยอดปะ ไม่ผ่านไม่ผ่าน ไปเอาอันกี้มาไปปักอันนี้อย่างไรเนี่ย เอาอันนั้นก็ได้ เอาเอาเอาปากแกเลื่อนก็ได้ นะครับหรือ ตัวนี้ก็ที่ห้องการกระแทกให้กันกันกระบอกกระแทกให้น้ำนะครับพี่น้องตัวนี้ นะครับ เป็นการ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 กระแทกลงมาแห้งสินะครับให้มันหลับไว้นะครับ นะครับช่องทางการติดตามเลย พอดีมือปะทำจับด้วยจับด้วย โอ้ยศอกงอหน่อยหนึ่งนะครับ <laughs> ดึงเด้อดึงเด้อดึงดึงดึงปั๊บโอ้พอดีมือนะครับผม เขาเอิ้นว่าพอดีค้ำนะครับเขาไม่ต้องยื้อไกลนะครับ นะเบิ้งจากว่าหลังนะครับมือยังได้งอหน่อยหนึ่งนะครับนี่พอดีนะครับเขาจะได้ทานางที่ ที่พอดีนะครับผมไม่ต้องได้ยื้อไกลนะครับดึงก็ดึงง่ายๆพี่น้อง นะครับมื้อนี้มาไกลพี่น้องขามเขาสามสี่ลูก บ่แม่นสามสี่ลูกสั้นๆนะครับลูกละบักเป็นร้อยกิโลนะครับผมขึ้นไม้ภาคเหนือนะครับ ก็ไกลครับไกลปานใดผมก็ขึ้นมาให้นะครับ แต่ว่าก็ขึ้นมาหลายเครื่องนะครับขึ้นมาสี่เครื่องกับผานขุดตัวหนึ่งครับ น่านลำปางจังหวัดตาก กำแพงเพชรนะครับผมมื้ออื่นก็เสร็จนะครับมื้อนี้น่าจะได้สองเครื่องเท่านั้นนะครับเพราะว่าระยะทางมันไกลอีหลีครับผมแต่ละ คันต่อไปน่ะสี่ชั่วโมงครับ ไปฮอดไอ้ ลำปางนะครับผม อำเภอไอ้อิหยังอ่ะลืมแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปไปพ้อกันอยู่หน้างานว่าอำเภออย่างผมก็ลืมอีกละ นะครับ ขายเออขาย บอบอเดี๋ยวเอาตัวนี้ไว้ขายตัวนี้ ขันตัวนี้ เออ ขันขันตัวนี้ล็อกไว้ เอากะไอ้ ตะลักออก นะครับ ที่สายเหนือนะผู้ใดอยากเบิ่งตัวอย่างนะครับ อยู่เวียงสานะครับมาเบิ่งตัวอย่างได้อยู่บ้านยังไง บ้านไผ่งามนะครับบ้านไผ่งามนะครับผม บ้านไผ่งามอำเภอเวียงสา จังหวัด จังหวัดน่านนะครับมาเบิ่งได้นะครับผม เอฟ ซี สายเหนือนะครับ ลำพูนลำปางเชียงใหม่ใกล้ๆมาเบิ่งตัวอย่างได้เลยนะครับ พะเยาหมู่นี่นะครับผมมาเบิ่งได้ แต่ละเฮากับมาฮอดมาถึงปีที่แล้วก็ไป เชียงรายพะเยานะครับปีที่แล้ว ปีที่แล้วรู้สึกว่าเอามา จากเครื่องอ่ะ ปีที่แล้วเอามาหลายเครื่องกว่านี้นะครับปีที่แล้ว เพราะว่าปีที่แล้วเอารถปีอัพมานำนะครับ นั่นละโอเคถึงแล้ว นะครับรามเด็กนะครับเด็กรางน้ำทั้งคันนะครับ พอแล้วพอแล้ว ขาย <laughs> โอเคพี่น้องครับจะได้เดินทางต่อไปครับอีกสี่ชั่วโมงนะครับ ไปฮอดลำปางนะครับผม
เอาไปขึ้นมะพร้าว
ขึ้นบักพร้าวเลยสิ <laughs> สบายแล้วภาคเหนือจังหวัดน่านคันแรกนะครับของอูเฮานะครับอาจจะมีคันต่อๆไปในอนาคตนะครับผม นะครับพอมันสำปะหลังราคาดีคนก็จะหันมาปลูกมันหลายนะครับ น้องปูนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับปัจจุบันเขากลับมา น่ากินข้าวพี่น้องเห็นปะ อันนี้ที่เป็นมันเหนือก็จะกินอาหารเหนือนะครับ
ครับโอ้กินน้ำเงี้ยวดีกว่า
อันนี้ที่เป็น น้ำเงี้ยวลุงคิด โคเลเงี้ยวให้ดูหน่อย น้ำเงี้ยวพี่น้อง มันจะมีดอกงิ้วเด้ ดอกเงี้ยว ดอกงิ้วป้าบอกเขาเอิ้น แล้วก็จะมีขนมจีน อันนี้ซาน ลาบเหนียวเหนือนะครับอันนี้ซุกอันนี้ดิบ อืมมาอาหารเหนืออยากกินอาหารเหนือ อันนี้คือลาบเหนียวนะพี่น้องเหนียวอีหลีนะครับนี่
ชอบพาผมสอดแจ้ง สี่กันซุมื้อสอดแจ้ง
นี่ครับ อาหารเหนือ นี่เห็นป่ะพี่น้อง มาเหนือก็ได้กินลาบเหนือนะครับสุดยอดนะครับเป็นไงลุงกิน
ฮะ
จะกินเหล้าเหนือหรือยัง
ไหน
เหล้าเหนือ
ยังเลยนะรอรออยู่
ต้องเหล้าต้มแล้ว ส่วนนะส่วนมากเป็นเหล้าต้มเลย
ไหนอะรออยู่นี่ไง
ภาคเหนือ โอ้โหอันนี้มันน้ำล่าน้ำเหนือ
ไปแกจะไปมาภาคเหนือไม่มีเหล้าเหนือ
อืมยังมันขับรถขึ้นเขา ไม่ได้หรอกอันนี้สิอันนี้เอาไส้อันนี้เด้อ อันนี้ทอดกระเทียม ไส้อันน้ำเงี้ยว อืมนะครับพี่น้องมาเด้อกินข้าวกันนะครับ ขั้นต่อไปก็ที่พ่อซาเนี่ยคือเก่านะครับพี่น้อง นี่ครับ สี่ชั่วโมงครับผมก็จะฮอด อำเภออัน ยังอีกล่ะโอ้ลืมพี่น้อง แหมข้าก็พาอยู่วัดว่าประเทศนี้มันชินไหม
กินน้ำเงี้ยวก่อน
เจ้าก็ที่ข้าก็เอาให้เอาเนี้ยจักติ้วเนี่ย
เอาอย่าง กินด้วยตัว
กิน
เอาอย่างเอาเป็น
เอา เอาหยังกันเนี่ย
ขาว
ของเหนือของหยัง เราต้มบ่เออนั่นละลุงชิ้นมัก
พอบ่
บอย
เอาก็บอกติ้วนึงเนาะ
บ่ปัจจุบันมันเหล่าอิหยังกันเด้
เอาเส้นมีเลือกเส้น
กำลังงงๆเอามี
เอา
บ่หลายมันเอามีน้ำ
เอา
มันหลายพูด
เนี่ยมันบ่หลายดอกของแซ่บนะกินได้หลายเนาะ
เอาออกเครื่องนึง นี่ครับมาเหนือก็ต้องกินอาหารเหนือพี่น้อง โอ้บ่เป็นหลายปีเดี๋ยวบ่ได้กินอาหารเหนือปีละเทียครับพี่น้อง
เมาเขาคนละก้อนเลยเอาชิ้นไปนะ
เขาปรุงก่อนตัวเอากระเทียมอันนี้ให้เนี่ย
เอาใส่ก่อนเลย
เราเหนือเตียนไอ้
เอาชิ้นเพิ่น
โอ้
เอากินเลย
เอาหอมใส่
นี่เล่าเล่าป่าบ้านอ่ะ
เราเราป้าสิแม่มลุงหินเจ้าขึ้นเขาเด้เอาหอมใส่แนว
พออยากกินอะไร ใบหอม
นั่นเด้
ก่อน
ครับ
ห้าสองห้าร้อยอันนี้ไป
ครับ เอาน้ำเอาน้ำเงี้ยวใส่นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
บ่มันเหี่ย
น้ำเงี้ยว
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าห้า
ครับ
ก็เดี๋ยวจะโอนอีกสามหมื่นเจ็ด
ครับครับ
ลบด้วยหนึ่งห้าห้าร้อย
นะครับเดี๋ยวกินข้าวพี่น้องเด้อ
อ่าโอเค